โปรโมชั่นสุดคุ้มราคาพิเศษเครื่องวาดแพทเทิร์นเสื้อผ้าพร้อมตัดและโปรแกรมสร้างแบบแพทเทิร์นเสื้อผ้าเสมร็จรูปสวมใส่เสมือนจริง 3D Fitting พร้อมเห็นได้ทันทีไม่ต้องรอตัดเย็บจริงพร้อมสอนการใช้งานให้จนกว่าจะเป็นฟรีดูแลหลังการขายให้ตลอดไม่มีกำหนดเวลาทดแทนการสร้างแบบแพทเทิร์นบนกระดาษเปลี่ยนมาสร้างด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์เหมาะสำหรับบุคคลทั่วไปที่สนใจอาชีพ ด้านการออกแบบตัดเย็บเสื้อผ้าและผู้ที่ทําอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าอยู่แล้วหรือโรงงานการเม้นทั่วไปในยุคสมัยที่เสียงเงินทั้งทีต้องคุ้มค่าราคาพิเศษคุณได้ครบทุกอย่างคือเครื่องวาดแพทเทิร์นเสื้อผ้าพร้อมตัดและโปรแกรมสร้างแบบแพทเทิร์นเสื้อผ้ารวมถึง3 d f i t t i n g พร้อมสอนการใช้งานให้ฟรีจนกว่าจะเป็นมีคู่มือการใช้งานให้ฟรีด้วยราคานี้รวมทุกอย่าง ผ่อนได้10เดือนผ่านบัตรเครดิตทุกธนาคารใครอยากรู้ว่าการสร้างแพทเทิร์นด้วยคอมพิวเตอร์จะดีกว่าเร็วกว่าการสร้างด้วยมือบนกระดาษอย่างไรเชิญมาทดลองใช้งานโปรแกรมและเครื่องวาดแพทเทิร์นตัดกระดาษแข็งของเราได้ครับเราสอนการใช้งานให้ทุกท่านฟรีถึงโรงงานเชิญทุกท่านมาดูและสอบถามรายละเอียด ทุกขั้นตอนได้เลยครับราคาเราเริ่มต้นที่หลักหมื่นสร้างผลกำไรให้ท่านหลักล้านทำงานได้สะดวกรวดเร็วทันสมัยราคาถูกเรามาช่วยทุกท่านเป็นที่ปรึกษาการเปลี่ยนแปลงจากการสร้างแพทเทิร์นด้วยมือบนกระดาษมาเป็นการใช้งานโปรแกรมคอมพิวเตอร์รวมถึงช่วยทุกขั้นให้มีเครื่องจักร การเมนครบวงจรเราเป็นโรงเรียนสอนสร้างแพทเทิร์นด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์โดยตรงรวมถึงการนำเข้าเครื่องจักรการเม้นครบวงจรและสอนการใช้งานให้ท่านจนสามารถใช้งานได้คล่องและมีบริการหลังการขายเราจะดูรายท่านตลอดเวลาเรามีทีมงานคอยช่วยเหลือท่านตลอดเวลา